ครับวันนี้ที่มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับผมรองเจมส์แล้วก็ในแม่ปุ๊กกี้นะครับผู้เสียหายวันนี้เขามาร้องเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็ต้องเตือนภัยพี่น้องประชาชนหลายๆคนเลยนะครับต้องฟังเลยเพราะวันหนึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่โดน
ถูกต้อง
อยู่ๆเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์มือถือหายไปนะครับถูกตัดไป
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าโชคดีนะตอนนั้นยังยังยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่า
อืม
นึกว่าสัญญาณมีปัญหาแต่ปรากฏว่าที่บ้านเขามี Wi-Fi ครับเขาก็ไปใช้ Wi-Fi ต่อปรากฏมันมียอดการใช้เงินเด้งเข้ามา
อืม
ก็เลยตกใจทีนี้เป็นเรื่องเป็นราวก็เลยไปสืบเสาะปรากฏว่ามีคน
ไปรูดเงิน
ไปขอออกซิมใหม่
อืม
ทำให้เบอร์ของเราถูกตัด
อืม
คนร้องเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพ ไอคนที่ไปทำมิจฉาชีพเนี่ยอยู่ที่กระบี่
อืม
เออไปตัดสัญญาณเสร็จแล้วมันก็โทรไปสมัครบัตรเครดิตเอาไปใช้จ่ายเงินเรียบร้อยสูญไปเกือบ เจ็ดหมื่น บาท
อืม
มีผู้ชายคนหนึ่งครับอยู่ที่หลักสี่แต่ปรากฏว่ามีคนร้ายครับเอาบัตรประชาชนปลอมแก้ไขอยู่ในโทรศัพท์มือถือไปให้ค่ายมือถือค่ายหนึ่งเป็นศูนย์ของมือถือที่จังหวัดกระบี่บอกว่าซิมหายแล้วขอเปิดซิมใหม่ปรากฏทางเจ้าหน้าที่ค่ายมือถือค่ายนั้นดูจากในโทรศัพท์มือถือแล้วออกซิมใหม่ให้เลยคนร้ายได้ซิมใหม่ก็ทำให้สัญญาณซิมเดิมของเจ้าของที่หลักสี่เนี่ยโดนตัดสัญญาณพอโดนตัดสัญญาณเสร็จปุ๊บคนร้ายก็เอาเบอร์ตัวนั้นเนี่ยโทรไปที่ธนาคาร แต่ละแบงค์เลยครับแล้วขอเปิดสัญญาณเพื่อเข้าไปถึงแอปพลิเคชัน Mobile Banking ของแต่ละแบงค์แล้วโอนเงินทำธุรกรรมออกไป ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าจะเกิดขึ้นจริงมีผู้ชายคนหนึ่งครับเดินทางเข้ามาขอความช่วยเหลือกับมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมปรากฏว่าเขาเล่ามาแบบนี้พอไปดูบัตรประชาชนที่เขาเอามาขอเปิดซิมใหม่ ภาพข้อมูลก็ไม่ถูกต้องแล้วครับเป็นการปลอมขึ้นมาทั้งหมดเลยผมก็ถามว่าอ้าวแล้วก่อนจะเปิดซิมใหม่เขาไม่ต้องไปแจ้งคงแจ้งความเหรออ๋อเขาบอกไม่ต้องแจ้งซิมหายสามารถไปแจ้งทางค่ายมือถือเพื่อออกซิมใหม่ได้เลยตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องมาดูกันว่ากสทช.เนี่ยจะเข้ามาตรวจสอบเคสนี้ไหมหรือจะปล่อยให้ประชาชนแจ้งความเองเหตุเกิดที่กระบี่แต่ผู้เสียหายอยู่หลักสี่เมื่อไปถามตำรวจแล้วตำรวจบอกพี่อาจจะต้องไปแจ้งที่กระบี่เลยนะเราก็แบบเฮ้ย นี่เราเสียหายนะ เพราะฉะนั้นมาติดตามเคสนี้กันต่อครับเนื่องจากว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่คนร้ายได้ไปเนี่ยก็ได้ไปด้วยวิธีการไหนไม่รู้สามารถบอกข้อมูลส่วนบุคคลกับค่ายมือถือและก็ทางธนาคารได้จนเข้าถึงแอปพลิเคชัน Mobile Banking ได้ผ่านซิมตัวใหม่เราเสียหายไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเรื่องนี้มันอาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ต้องไปตรวจสอบกันเพื่อไม่ให้มันเกิดเคสแบบนี้ขึ้นอีกอ๋อเคสนี้เกิดเดือนนี้นะครับปีนี้นะครับ